เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องกรณีที่ทางนายชวนนท์อินทรโกมารสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ออกมาให้สัมภาษณ์โจมตี รัฐบาลโดยเฉพาะ แนวคิด ของทางรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลจะให้ทาง สหประชาชาติหรือ UN เข้ามา ร่วมในการดูแลเรื่องจัดการเลือกตั้ง และมาสังเกตการณ์โดยนายชวนนท์มองว่านี่คือเป็นอันตรายทำให้มหาอำนาจเข้ามาตักตวงผลประโยชน์เพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง ซึ่ง ผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงหรอกครับ สิ่งที่ นานาชาติโดยเฉพาะนายบันคีมูนเลขาธิการ UN เนี่ยได้ออกแถลงการณ์อย่างต่อเนื่อง ว่ารู้สึกกังวล ในสถานการณ์ในประเทศไทย และขอเรียกร้องให้ทุกคนเคารพสิทธิมนุษยชนและหลักนิติธรรมหันมาทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง มันเป็นการแสดงออกที่เขาห่วงใย ในภาวะที่ลักษณะ การชุมนุมทางการเมืองที่ส่อมีความรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆโดยกระทบแม้แต่กระทั่งเด็กที่เสียชีวิตไป4รายเนี่ย อันนี้นานาชาติให้ความสนใจและก็ยินดีให้ความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่นายชวนนท์แถลงเนี่ย แล้วไปมองลักษณะ เหมือนมองโลกในแง่ร้าย ว่านานาชาติเนี่ย จะเข้ามา ตักตวงผลประโยชน์เพียงเพื่อรักษาอำนาจของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ผมมองว่านี่คือมองโลกในแง่ร้าย แล้วคิดในลักษณะเหมือนใจแคบ แล้วมุ่งเอาเรื่องนี้เป็นลักษณะเป็นเกมการเมืองในการโจมตีรัฐบาล ว่าอยากให้นานาชาติเข้ามาแทรกแซงทั้งที่จริงไม่ใช่ครับเขาเข้ามาสังเกตการณ์ แล้วก็มาช่วยเสนอแนะความคิดเห็นในการหาทางออก ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนบนพื้นฐานความขัดแย้งที่เราพยายามหาคนกลางในขณะนี้เนี่ย ซึ่ง นายบันคีมูนเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการที่เจรจาหรือการที่จะเสนอแนะในการหาทางออก ให้กับประเทศในกลุ่มการเมืองที่มีความขัดแย้งหลายประเทศและประสบความสำเร็จมาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายชวนนท์อินทรโกมารสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่า เป็นโฆษกพรรคการเมืองแต่ท่านน่าจะทำหน้าที่ เหมือนน่าจะเป็นโฆษกกปส.มากกว่าและสอดคล้องกับสิ่งที่นายสุเทพกับ พวกกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย ลักษณะเหมือนเดินคู่ขนานกันนะครับ แบ่งหน้าที่กันทำเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะเรื่องนี้ผมยืนยันว่า สิ่งแนวคิดของ รัฐมนตรีต่างประเทศนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ และเป็นสิ่งที่ เชื่อว่าถ้า นายบันคีมูนมาให้ข้อเสนอแนะ รวมถึง ในการที่ ช่วยประสาน ให้ทุกฝ่ายมีการเจรจากันก็นำไปสู่ การแก้ปัญหา ความขัดแย้งในสังคมไทยได้นะครับเพราะเรื่องนี้อย่ากลัวครับเราเองเชื่อว่าประเทศไทยมีอำนาจอธิปไตยไม่มีใครเข้ามา ล่วงอำนาจอธิปไตยของไทยได้นะครับเรื่องนี้การให้คำแนะนำเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แปลกประหลาดอะไรเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ห่วงใยเนี่ยผมมองว่าอยากให้เป็นลักษณะเหมือน เป็นข้อห่วงใยที่สุจริตใจไม่ใช่ลักษณะเอามาโจมตีทางการเมืองและเอาเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองในการมุ่งโจมตีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมมองไม่เกิดประโยชน์กับคนไทยครับผมมีประเด็นแค่นี้มีคำถามเชิญครับ